วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่ลงทุนในค่ำคืนนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายน หกสิบเจ็ด เอาไทยลีกมาฝากแฟนๆกัน สี่ คู่ครับ หลังจากที่เรียกร้องมาในใต้คอมเมนต์ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังบอลไทยนะครับผมให้ค่อนข้างแม่น แล้วก็ใครที่ตามผลงานก็รู้ดีว่ารับทรัพย์รับโชคตลอดครับ วันนี้มาลุ้นกัน สี่ คู่นะครับที่ลงทุนคู่แรกลำพูนวอริเออร์ในบ้านครับเจอกับโปลิศเทโรแบงคอกเจอกับการท่าเรือครับชลบุรีบลูเวฟเจอราชบุรีเอฟซีสุโขทัยครับเจอกับนครปฐมยูไนเต็ดถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ สำหรับลำพูนครับสถิติ สาม เกมหลังที่เจอกับเทโรเนี่ยเสมอ สาม นัดนะครับฤดูกาลนี้เกมแรกเล่นในบ้านของเทโรเสมอ สองสอง ปีที่แล้วในบ้านโปลิส ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ในบ้านลำพูน สองสอง ครับส่วนผลงานเกมล่าสุดนะครับก็โปลิศเทโรแพ้ให้กับขอนแก่น สี่ศูนย์ ส่วนลำพูนเนี่ยออกไปแพ้นครปฐม ศูนย์หนึ่ง แต่ว่าภาพรวมบอลในบ้านของลำพูนต้องบอกว่าใช้ได้นะครับไม่แพ้มาแล้ว สี่ เกมส่วน ในฝั่งของ เอ่อผู้มาเยือนโปลิศเทโรเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับว่าเกมเยือนเป็นยังไงบ้างเกมเยือนแพ้ ห้า เกมรวดก็ ก็เหนื่อยอยู่ครับเทโรตอนนี้มี ยี่สิบ แต้มโอกาสรอดตกชั้นยังพอมีนะครับจากเกมแข่งขันที่เหลืออีก เจ็ด เกมส่วนลำพูนวอริเออร์ปีนี้รอดแน่นอนแล้วนะครับ สามสิบ แต้ม up ก็มาดูว่าจะจบที่ top five ได้หรือเปล่าเพราะว่าคะแนนตามหลังในส่วนของ เอ่อเมืองทองอยู่ ห้า แต้มนะครับไม่ได้ไกลมากนักก็ราคาล่าสุดมองว่าวันนี้นะครับลำพูนต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกมีโอกาสอะนะครับที่จะกินถึงแต้มต่อแฮนดิแคปก็มองว่าลำพูนไม่แพ้ในเวลาแล้วก็น่าจะชนะแบบสบายเท้าครับทูแบงคอกเจอกับการท่าเรือครับก็ สี่ เกมหลังสุดเสมอ สอง เป็นการท่าเรือชนะ หนึ่ง ในเกมเยือนแล้วก็แบงคอกชนะ หนึ่ง ในเกมเยือนครับเกมล่าสุดสุโขทัยก็ท่าเรือเนี่ยชนะสุโขทัยมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอ สาม นะครับชนะประจวบ เอฟ ซี ส่วนแบงคอกแพ้ สอง เกมแพ้บุรีรัมย์ในลีกแล้วก็แพ้ราชบุรีในฟุตบอลถ้วย สอง เกมหลังชนะชลบุรีนะครับแล้วก็เพิ่งจะบุกไปเฉือนราชบุรีแบบสุดมัน สอง ประตูต่อหนึ่ง วันนี้เดิมพันสูงอ่ะ คือถ้าแบงคอกมันชนะเนี่ยนะครับก็จะแข่งเท่ากับบุรีรัมย์ แล้วก็คะแนนแซงไปหนึ่งแต้มแต่ถ้าวันนี้เสมอก็ เท่ากับว่าพวกเขาจะตามหลังบุรีรัมย์เหมือนเดิมครับส่วน การท่าเรือถ้าวันนี้ชนะมี สี่สิบแปด แต้มก็ก็ยังไม่ไม่ได้ตัดว่าท่าเรือไม่ลุ้นแชมป์นะครับเพราะว่ามองว่าเกมวันนี้ปอปอในบ้านแบงคอก อาจจะหืดจับแต่ก็เชื่อว่าพวกเขาลุ้นแชมป์อยู่ก็น่าจะเบียดได้ไม่ยากส่วนท่าเรือเนี่ยนะครับโอเคว่าสถิติค่อนข้างฟ้องว่ามาเยือนยังไงสู้ได้แต่เกมวันนี้ผมมองว่าน่าจะเหนื่อยสำหรับท่าเรือครับมาต่อกันที่ชลบุรีนะครับฉลามขาวเจอกับราชบุรี สองเกมหลังสุดนะครับก็เป็นบอลทีมเยือนแหละสกอร์เดิม สองหนึ่ง นะก็มองว่าเกมคู่นี้น่าจะสนุกสูสีครับนัดล่าสุดราชบุรีเนี่ยแพ้แบงคอกแพ้สุโขทัยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้หกเกมชนะ ห้า เสมอแค่เกมเดียวคือเกมที่เจอตราดส่วนชลบุรีเนี่ยนะครับหลังจากที่โดนแบงคอกถล่มไปหกลูกก็กลับมาชนะเชียงราย สองศูนย์ เรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในยุคของโค้ชเฮง ชลบุรีเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่รอดนะนะครับนำประจวบสองแต้มนำอุทัยธานีสองแต้มราชบุรีเนี่ยต้องการอีกอย่างน้อยนะครับห้าคะแนนก็น่าจะรอดแล้วในฤดูกาลนี้นะครับก็มองว่าชลบุรีในบ้านเรทราคาที่เปิดออกมา ครึ่งลูกนะครับถึงครึ่งลูกมีโอกาสที่จะไล่ถล่ม ราชบุรีนะครับเพราะว่าหนีตายอยู่ทีมใหญ่ไม่ค่อยพลาดอ่ะผมมองว่าทีมใหญ่ไม่ค่อยตกชั้นนะครับแล้วก็ชลบุรีศักยภาพไม่ได้เป็นรองราชบุรีเลยนะครับก็มองว่าสู้ได้แล้วก็น่าจะเบียดชนะสุโขทัยเจอนครปฐมสามเกมหลังสี่เกมหลังนครปฐมชนะสองสุโขทัยชนะหนึ่งคู่นี้เจอกันไม่เคยจบศูนย์ศูนย์นะเป็นบอลบ้านไข่บ้านมันนะครับผลงานห้าเกมหลังนครปฐมแพ้สองชนะสองเสมอหนึ่งแล้วล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนลำพูนไปแต่ว่าเกมเยือนของนครปฐมไม่ค่อยดีนะครับในฝั่งของเจ้าบ้านการท่าเรือเพิ่งจะชนะเอ้ยขอไปครับเจ้าบ้านสุโขทัยเพิ่งจะบุกไปแพ้การท่าเรือมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะ ราชบุรี หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านี้เละเทะครับแพ้ลำพูนแพ้ปทุมนะครับแล้วก็ชนะเชียงรายแต่ว่าผลงานในบ้านของเอ่อสุโขทัยเนี่ยใช้ได้นะนะครับสี่เกมไม่แพ้ใครเลยส่วนผู้มาเยือนอย่าง นครปฐมเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีนะครับอันดับตารางสุโขทัยก็หนีตายนะครับนครปฐมก็หนีตายก็มองว่าวันนี้ในบ้านสุโขทัยนะครับค้างคาวไฟจะเอาชนะแบบสบายเท้าด้วยสกอร์ สองถึงสาม ประตูครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเอาไว้สี่คู่ไทยลีกผมมองว่า ลำพูนจะไล่ถล่มโปลิศเทโรนะครับแบงคอกเฉือนวิวการท่าเรือชลบุรีถล่มราชบุรีครับแล้วก็สุโขทัยถล่ม นครปฐมสี่ตัวให้เจ้าบ้านหมดเลยถ้าต้องเลือกหนึ่งตัวนะผมมองว่าวันนี้ ชลบุรีดีกว่านะครับชลบุรีในบ้านน่าจะชนะราชบุรีไม่ยากเพราะราชบุรีเนี่ยเหนื่อยสองเกมแล้วเจอแบงคอกนะครับแล้วก็อีกสองตัวสเต็ปสามให้ใส่ไปที่แบงค็อกยูไนเต็ดกับสุโขทัยนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเลยๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ